สวัสดีค่ะ พบกับวิ channel หลังบ้านชากาแฟ และเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้านค่ะ วันนี้วิมาชวนเพื่อนๆทำเมนูกล้วยหอมปั่น พร้อมแบ่งปันเคล็ดลับความอร่อยค่ะ พร้อมแล้วเราไปดูวัตถุดิบพร้อมๆกันได้เลยค่ะ มาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ กล้วยหอมใช้ 1 ลูกค่ะเพื่อนๆ แล้วตามด้วยนมสดรสจืดค่ะ และนมข้นจืด แล้วตามด้วยนมข้นหวาน ถัดมามาดูวัตถุดิบหลักที่จะใช้ทำในคลิปนี้กันเลยค่ะ Bingo Coffee Syrup Classic Banana Syrup หรือเรียกง่ายๆได้ว่าบิงโกไซรัปกลิ่นกล้วยหอม ไซรัปกล้วยหอมขวดนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆจะช่วยทำให้เมนูกล้วยหอมปั่นธรรมดาธรรมดากลายเป็นเมนูกล้วยหอมปั่นที่มีความหอมอร่อยเข้มข้น ปั่นยังไงก็อร่อยแน่นอนค่ะเพื่อนๆ สูตรที่นำมาแบ่งปันเพื่อนๆวันนี้ก็จะเป็นสูตรสำหรับแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ ใส่กล้วยหอมลงไปในโถปั่นได้เลยค่ะ 1 ลูก ถัดมาเราจะใส่นมสดรสจืดลงไปที่ 100 ml ค่ะ ถัดมาตามด้วยนมข้นหวานค่ะเพื่อนๆ 45 ml ค่ะ กวาดนมข้นหวานออกมาให้หมดได้เลยนะคะ ในส่วนนี้นมข้นหวานเพื่อนๆสามารถปรับความหวานได้ตามใจชอบได้เลยนะคะ ถัดมาตามด้วยนมข้นจืด 60 ml ค่ะ เทนมข้นจืดลงโถปั่นไปได้เลยค่ะ ถัดมาตามด้วยส่วนผสมหลักของเรากันเลย bingoCOFFEESYRUP ไซรัปกลิ่นกล้วยหอมนะคะ 20 ml ค่ะ เพื่อนๆใส่ลงไปในโถปั่นได้เลยค่ะ เพิ่มความหอมอร่อยเข้มข้นให้กับเครื่องดื่มนะคะ แล้วตามด้วยน้ำแข็งเต็มแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ หลังจากนี้เรานำส่วนผสมไปปั่นได้เลยค่ะ ปั่นได้เลยค่ะ ปั่นส่วนผสมให้ละเอียดให้เข้ากันดีได้เลยจ้า ส่วนผสมละเอียดเข้ากันดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูกล้วยหอมปั่นนมสดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อาชาแวะเปิดได้เลย ว้าว เนื้อเนียนมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆหอมฟุ้งเชียว โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งแก้วกันนะคะ วิจะใช้ซอสช็อกโกแลตค่ะ เพื่อนๆราดลงไปในขอบแก้วด้านในค่ะ เพื่อนๆ และโดยส่วนตัววิเองชอบทานซอสช็อกโกแลตกับกล้วยหอมค่ะ ในส่วนนี้เพื่อนๆสามารถตกแต่งได้ตามใจชอบเลยเนาะ เทกล้วยหอมปั่นนมสดลงไปในแก้วได้เลยค่ะ กล้วยหอมปั่นนมสดใครๆก็สามารถทำให้อร่อยได้เพียงใส่ bingoCOFFEESYRUP ลงไปในส่วนผสม ไม่ว่าจะชงเย็นหรือปั่นเป็นสมูทตี้นะคะเพื่อนๆ รับรองได้เลยว่าจะใส่กับเมนูไหนก็อร่อยแน่นอนค่ะ จากนี้วิจะ top ด้านบนด้วยวิปครีมค่ะเพื่อนๆ บีบวิปครีมลงด้านบนได้เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถตกแต่งแบบไหนก็ได้นะในส่วนนี้นะ แล้ววิก็จะราดซอสช็อกโกแลตอีกทีนึงค่ะ ราดให้ฉ่ำๆไปเลยค่ะ ได้แล้วจ้าเมนูกล้วยหอมปั่นนมสดค่ะเพื่อนๆ เมนูที่ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ ใครๆก็สามารถทำได้นะคะ เมนูนี้ค่ะ ไม่ว่าจะทำกินเองหรือทำขายก็สามารถทำกันได้เลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆไปลองทำกันดูนะ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ BingoCOFFEESYRUP ผลิตภัณฑ์มีวางจำหน่ายที่ร้านขายอุปกรณ์วัตถุดิบเครื่องดื่มและเบเกอรี่ทั่วประเทศ สำหรับคลิปนี้มีหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย วิฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟ และเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้าน ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่วิจะนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆในคราวหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดี ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย